หลังจากการมาของ Isuzu Mu-X Many Change หลายคนคงได้เห็นหน้าตากันไปแล้ว กระแสเปิดตัวถือว่าแรงไม่เบาเลยนะครับ ซึ่งมีหลายอย่างที่คนไทยมีการพูดถึง โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตาที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ รวมไปถึงข้าวของออปชั่นต่างๆ มีหลายอย่างทัดเทียมคู่แข่ง แต่ก็มีบางอย่างที่เหนือกว่าค่ายอื่นเช่นกัน ซึ่งจุดเด่นที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ ทุกคนลองคิดตามนะครับ ว่า Isuzu ทำรถออกมาได้โดนใจหรือไม่ จุดเด่นแรกคงหนีไม่พ้นด้านการดีไซน์ แม้ว่าหน้าตาของ Mu-X ใหม่จะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบก็ตาม แต่งานดีไซน์คือเหตุผลอันดับต้นๆของลูกค้าที่สามารถใช้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ โดยหน้าตาในรุ่นใหม่นี้ ถือว่าเป็นจุดที่มีการปรับเปลี่ยนมากที่สุด ซึ่งเป็นทิศทางงานดีไซน์ของรถยนต์หลายรุ่นในปัจจุบัน ที่มักทำกระจังหน้าให้มีขนาดใหญ่ มาพร้อมเส้นสายกันชนหน้ารูปตัว X ซึ่งรูปแบบการดีไซน์ลักษณะนี้ หลายคอมเมนต์มองไปในทิศทางเดียวกันว่า มีความคล้ายการออกแบบของรถยนต์สัญชาติจีน เนื่องจากมีรถหลายโมเดลมักใช้เส้นสายในการออกแบบเดียวกัน ซึ่งหน้าใหม่ของ Mu-X สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าจะเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ ว่าหน้าตานี้สอบผ่านหรือไม่ และทุกคนมองว่าผ่านไม่ผ่านยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีการแนะนำรุ่น อาร์ เอส เสริมชุดแต่งใหม่รอบคัน ส่งผลให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้นกว่ารุ่นปกติ หรือเป็นแรงบันดาลใจในการซื้อรุ่นปกติมาตกแต่งเพิ่มเติมได้เช่นกัน Isuzu Mu-X เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ พี พี วี ค่ายที่สองในตลาดที่มีพวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้า ซึ่งเจ้าแรกจะเป็น Ford Everest แต่ Ford ให้เป็นระบบพื้นฐานทุกรุ่นนะครับ ส่วน Isuzu จะให้ในสองเกรดบน คือ Ultimate กับ อาร์ เอส แน่นอนว่าพวงมาลัยจะมีน้ำหนักเบาสบาย เมื่อใช้งานในจุดหยุดนิ่งหรือความเร็วต่ำ ก่อนจะหนืดตามความเร็วที่มากขึ้น ซึ่งข้อดีอีกอย่างของการได้พวงมาลัยไฟฟ้านั้น คือสามารถเพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัย เอ ดัส มากขึ้นได้ เริ่มจากการคุมรถให้อยู่ในเลน พวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติได้ เมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ดึงพวงมาลัยกลับเมื่อมีรถขณะเปลี่ยนเลน รวมถึงคุมทิศทางตามรถคันหน้า นอกจากนี้ยังเพิ่มการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง อีกหนึ่งออปชันที่มีการเพิ่มเข้ามาล่าสุด นั่นคือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แม้ไม่ใช่ข้าวของชิ้นใหม่ในตลาดนี้ เนื่องจาก Isuzu เป็นเจ้าสุดท้ายที่มีการติดตั้งมาให้ แต่เป็นการมาตามคำเรียกร้องของลูกค้า ส่งผลให้ความปลอดภัยของ Mu-X เป็นอีกรุ่นที่จัดเต็มไม่แพ้ค่ายอื่น และยังสามารถแสดงมุมมองลักษณะใต้ท้องรถได้อีกด้วย จุดเด่นถัดมาของ Mu-X ใหม่ คือการปรับดีไซน์ภายในห้องโดยสาร โดยเฉพาะแผงแดชบอร์ดด้านหน้า มีรายละเอียดของเส้นสายและการตกแต่งมากขึ้น ซึ่งมีความเป็นวัยรุ่นและสปอร์ตมากกว่าเดิม รวมถึงแผงข้างประตูและลวดลายเบาะนั่ง มาพร้อมไฟตกแต่ง Ambient Light เกรด Ultimate จะเป็นไฟสีขาว ส่วน อาร์ เอส จะเป็นสีแดง และจุดเด่นสุดท้าย คือตัวเริ่มต้นมีราคาถูกที่สุดในตลาด นั่นคือ หนึ่งจุดเก้า Active ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท หากเทียบคู่แข่ง พบว่ามีส่วนต่างกับ Nissan Terra หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าพูดถึงออปชันของ MU-X Active ต้องบอกว่ามีให้ระดับพื้นฐานตามราคานะครับ โดยเฉพาะข้าวของภายนอกและภายใน ถูกลดทอนออปชันไปเยอะเหมือนกันนะครับ คือการตกแต่งจะเป็นโทนสีดำด้านเกือบทั้งคัน ไม่มีไฟตัดหมอก ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีเงิน ซึ่งเป็นลายเดียวกันที่อยู่ในกระบะ D-Max กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับมือ ซึ่งไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณแก้มด้านข้าง ไม่มีแร็คหลังคา และได้เสาอากาศแบบธรรมดา ส่วนภายในมากับโทนสีดำล้วน เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้า มาตรวัดมีจอแสดงผลขนาดเล็ก พวงมาลัยยูริเทน มีปุ่มคุมเครื่องเสียง แต่ไม่มีครูซคอนโทรล กระจกหน้าต่างฝั่งคนขับ เลื่อนอัตโนมัติได้เฉพาะขาลง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุด แต่ในส่วนออปชันหลักยังมีให้อยู่นะครับ ทั้งเบรกมือไฟฟ้า ดิสเบรกสี่ล้อ กล้องมองหลัง ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีหน้าจอสัมผัส แปด นิ้ว เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สายเป็นต้น และนี่คือจุดเด่นความน่าสนใจของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งหลังจากการเผยโฉม Minor Change นี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ